วันนี้ซื้อของมาจาก Wo war das? Amazon นะคะ Amazon
Mhm.
ตื่นเต้นมาก ไม่รู้คุณพ่อสั่งอะไรนะคะ ว้าว หนึ่งกล่อง นะ Beleuchtung อ๋อ จะเป็นเสื้อเด็กๆนะคะ เสื้อกั๊กเด็กน้อยเนาะ
Du musst einfach nur mich filmen.
<laughs> คุณพ่อตื่นเต้นมากเลยค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง ยังไม่ได้ชาร์จ เป็นเสื้อกั๊ก
Hm.
ก็จะเป็นสีสี ว้าว สีน้ำเงิน ก็ฟังก์ชันก็จะเป็นกระพริบเร็วแล้วก็ standby นะคะ ว้ายทำไมมันมา
Eva.
เหมือนเสื้อน้อง Hier อดัม Mach den Adam.
Das ist zwar unterschiedlich groß, das weiß ich ja.
Okay. <laughs> Okay. Eva steht auf, mein Schatz.
Eva, komm mal her.
Eh? Efi, komm. Du Big Boy. Versuch mal. Hm? Echt Wahnsinn. Ob das richtige Zeit war? Ja, doch.
Das müsste eigentlich so. Aber die Eva ist halt...
Mhm. Adam mag das nicht auf.
Nein, das ist nicht Adam.
Adam,
Okay,
das gehört dir gar nicht. Das ist Eva ihrer.
ich muss das hier so. Okay. Und das muss dann hier unten herum. Das muss ja auch.
Ja.
Wie machen wir das am blödsten? Oder ist es zu groß? Ist vielleicht ein Adam seins?
เด็กหญิงไม่ยืนนะคะ เด็กหญิงชอบนอนนะคะ คาบสายแล้ว เป็น เสื้อกั๊กเด็กนะคะ เสื้อกั๊กน้องหมาเนาะ อันนี้ จะเป็นสีนะคะ พี่น้อง เรามาเปิดดูนะคะ ว่ามีอะไรข้างในบ้างนะคะ รีวิว Amazon นะคะ ก็จะเป็นเสื้อกั๊กนะคะ พี่น้อง ชิ้นแรกก็จะเป็นเสื้อกั๊กนะคะ เสื้อกั๊กเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีประกอบด้วย ตรงเนี้ยมันจะเป็น ปุ่มเปิดปิดเปิดเนาะ มีเสื้อกั๊กหนึ่งตัวแล้วก็ อ้าว สายชาร์จนะคะ ก็จะเป็นสายชาร์จ
XL. Das hier ist XL. Das heißt, das ist ein Adam.
อาดัมใส่
Und die Eva fängt an aufzupressen.
อันนี้สีเขียวนะคะ ของเด็กหญิงเอวานะคะ สีเขียวนะคะ สีน้ำเงินเป็นของอาดัมนะคะ พี่น้อง ก็ฟังก์ชันของ เสื้อก็จะประมาณนี้นะคะ มี กระพริบ แล้วก็
Hoch.
กระพริบช้า นะคะกระพริบเร็ว
Komm, hoch mit deinem Arsch.
กระพริบช้า และก็ไม่กระพริบนะ
Ah, komm.
คะ
Du hast schon wieder gepupst. Alter!
ว้าอดัม ตดเหม็น
Ja, ich kann.
เป็นการรีวิวที่วุ่นวายมากนะคะคุณพ่อนี่ไม่ยอม กระดิกกระเดียนะ เด็กชายก็ไม่ยืนนะคะอดัม hoch hoch mit dir hoch hopp hier hier guck อดัม hier guck guck mein Schatz guck steh auf อดัม auf auf ไหวงอนแล้วนะเด็กชาย งอนซะแล้วนะ พ่อนี่วุ่นวายมาก โอเค สอดสายนะ ไปนะครับเป็นเสื้อกั๊กเรืองแสงนะคะ วายสุโข <laughs> นอกสุโข น่าไม่ชัด นะเด็กหญิงเป็นไรลูก เด็กหญิงว่าไงคะ เวลาเดินนะคะหน้าหนาวตอนนี้มันเริ่มหนาวแล้วเริ่มเย็นแล้วนะคะอากาศเริ่มเย็นนะคะพี่น้อง
Ah.
มันไม่ยอมเดินไม่ยอมยืนนะคะคุณพ่อก็ปวดหลัง ถึงกับนอนดูแลกันเลยนะคะ ดำเฮีย เฮีย ต้องรอนะดำ เฮีย บ้า มันไม่ถนัดเหรอลูกมันไม่อร่อยใช่ไหม อยากลองใช่ไหมอร่อยไหมใช่ไหม น่าจะตั้งนั่นก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนจบนะจบลงด้วยดีหรือว่า ด้วยน้ำตา <laughs> มีการยันหน้าบ่อยไหม อะไรดูตา ดูตา แล้วก็ยัน Adam, du bist unglaublich, weißt du das?
Du bist unglaublich, Adam, weißt du das? Ah, du bist unglaublich. Ah.
Mein Gott. Why?
Halt die Klappe.
Nein. Mag ich nicht. Alles gut, mein Schatz. Alles gut. Hier.
ก็เป็นอะไรที่
Hier, Eva, hier.
วุ่นวายพอสมควรนะคะพี่น้อง เพราะว่าไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะคะ
Muss denn?
พอแกะกล่องแล้วคุณพ่อก็เข้าใจว่าเป็นของ
Chacha เรียบร้อยใส่สบาย ใส่สบาย
เอวาพ่อก็ใส่ไปก่อนนะคะ
คือเด็กหญิงเอวา แต่อดัมยัง
ก็ไม่ได้ปรับสายนะคะพอแม่มาปรับสายของสีเขียวนะคะให้เอวา
ใส่ไม่เสร็จเลย Nein, Schatzelein. Nein.
ก็ใส่ได้อย่างง่ายดายเลย ค่ะ
Geht nicht.
Halt.
ก็เห็นไหมล่ะ
Sowas geht nicht.
คะสวยดีเนาะ
Einfach still.
ปลอดภัยด้วยค่ะเดินตอนกลางคืนนะคะ
So, gut.
Und jetzt? Oh, jetzt?
ช่วงนี้นะคะ
Und jetzt?
เวลาในตอน กลางวันก็จะเริ่มน้อยลงเนาะความมืดมันก็จะยาวขึ้น
Party geht los.
ตอนเช้าสว่างช้านะคะ ตอนตกเย็นนี่ก็ จะเริ่มมืดเร็วนะคะ
เดี๋ยวดูตอนกลางคืน
พี่น้องก็เลยต้องจำเป็นต้องหาไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆในการเดิน ใช้รถใช้ถนนนะคะ เดินทางในตอนเช้ามืดกับตอนเย็นนะคะ พี่น้อง
Ja.
ก็
Wenn man Kraft
เวลาเดินป่าด้วยนะคะ จะได้มีคนเห็นแสงนะคะ จะได้ไม่เข้าใจว่าเป็นกวางนะ
Wow, was ist los hier?
คะ พี่น้อง
Was ist hier los? <laughs> Er leuchtet, er leuchtet.
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ